คุยให้ฆ่าคนว่ายน้ำครับ สวัสดีครับผมWinKinRiceนะครับผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Bowels of the Ocean นะในเกมนี้นะครับผมไม่รู้มันเป็นเกม Horror หรือว่าเกมอะไรนะครับผมแต่ว่าก็จะออกแนว จิตวิทยาอะไรหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่กลัวใต้น้ำเนี่ยก็จะรู้สึกหวาดระแวงหวาดกลัวนะครับก็คือกูคนหนึ่งนั่นแหละกูคนหนึ่งนั่นแหละที่ไม่ชอบใต้มหาสมุทรเลยครับเพราะว่ามันมืดอ่ะมันมืดแล้วมันก็มีปลาอะไรที่เราไม่รู้จักอะไรก็แม่งก็ไม่รู้มีหนอนมีหนอนทะเลมีหนอนไอ้ที่มันมีฟัน อะไรไม่รู้นะครับน่ากลัวนะครับข้างใต้เนี่ยผมไม่ชอบเลยไปเริ่มเกมกันดีกว่าครับผม มันเรียกฉันใน ค่ำคืนและในฝันของฉัน ฉันพยายามที่จะไม่สนใจมัน แต่มันหิว ฉันต้อง ให้อาหารมัน มันนี่หมายความว่ายังไงครับ ซ้ายบนมีพอยต์ด้วยครับ แล้วซึ่งเราลงมาใต้ทะเลเหรอ สามารถกดคลิกขวาเล็งได้ด้วยครับซ้ายบนนะครับมีสกอร์ด้วยแล้วก็มี objective ก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการที่เข้าไปในวัดเหรอ นี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นฉมวกที่ผมเผลอยิงไปนะครับ น่าจะใช่ โอเคครับภารกิจเราให้หาวัดเหรอไม่ได้มาล่าสัตว์อะไรเหรอเนี่ย faster อ๋อเพื่อที่จะให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นเราสามารถกดชิปได้ครับ แต่ว่าถ้าเราว่ายน้ำเร็วเนี่ยจะทำให้ พวกสัตว์ หมายถึงพวกปลาอะไรอย่างนี้แตกตื่นนะครับ นี่อะไรเนี่ย ว้าว เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปนะครับผมล่าปลาสักหน่อยได้ไหมอ่ะ มันจะมีปลาสปอนให้ไหมเนี่ย ยิงมากาลังก็ได้ผมอยากลองล่าปลาก่อนวะ ผมว่าไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ชั่วโมงเหี้ยเนี่ยมันต้องเอาไปยิงผีแน่นอน แน่นอนเลย เสียงอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้นะครับ เราเหมือนว่าเราสามารถลงไปได้ด้วยเฮ้ แต่เรายังไม่ลงดีกว่า ซึ่งผมรู้สึกคุ้นกับตอนเริ่มแรกมากเลยครับตรงนี้มีฟองอากาศขึ้นมาแล้ว ก็หน้าจอดำๆน่าจะบังคับให้เข้าไปแหละเข้าไปก็ได้วะ ปลาไม่มีสักตวงมหาสมุทรหาแล้วปลาไม่มีสักตวง กดอะไรอะกด E
ในที่สุด แกก็มาถึงสักที เริ่มแรกเลย ไปฆ่าปลา5 ตัว แล้วนำมาให้ฉันซะ
นี่ อย่าบอกนะว่าไอ้รูนี้มันคุยกับเราอยู่อะ ตอนนี้คือเราต้อง ล่าปลา กดคลิกขวาเพื่อซูม ทราบแล้ว ทราบแล้ว โคตรเท่กูบอกเลยหนึ่งตัวแล้วครับไม่ต้องวิ่งไปเก็บเลย อย่างนี่ ผมเป็น sniper เก่าครับในเกม FPS เจอนั่นปลา นี่แน่ โดนไหมโดนครับโดนครับ ฮัลโหลอยู่ไหนกันหมดฮัลโหลอยู่ไหนกันหมดอ่ะไอ้พวกปลาเนี่ยกู ไหนวะปลา นั่นไงเจอปลาแล้วตวงครับ ใจตวงแล้วแสดงว่าเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น ป้าบโดนเข้าไป เข้ากลางลำตัว เอ้ยฉันขอปลาอีกตัวได้ไหมล่ะ ฉันขอปลาอีกตัวได้ไหม อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ มึงเอาสี่ตัวไม่ได้เลยไงฮะ เอ้ย ขาดไปแค่นี่ไงเจอแล้วโหกำลังบ่นพอดีเลยนี่มีสองตัวเลยทำไมไม่แยกกันอยู่ฮะ โอ้ยห่าลากเอ้ย Object Update ครับก็คือ makes ตอนนี้นะครับผมว่าเราน่าจะลงหลุมได้แล้ว เอาละไอ้หลุมมรณะ ไอ้หลุมมรณะ ยิงก่อนยิงขับไล่ปีศาจข้างในเพียว ขับไล่ปีศาจข้างใน ดีครับ ฮะ
เริ่มต้นได้ดีนี่ แต่ปลาพวกนั้นล่าง่ายจะตาย ตอนนี้เนี่ย ฉันต้องการปลาที่ใหญ่กว่านี้ ฉลาดกว่านี้ มีความตื่นตัวมากกว่านี้ ฆ่าปลาตัวใหญ่5ตัวให้ฉันสิ ถ้ามันไม่ยากไปสำหรับนายอะ
เอาล่ะให้จัดการปลา5ตัวมันไม่ยากสำหรับกูยังไงแม่งยากเกินไปแล้ว ปลาที่ตื่นตัวล่ะ ผมว่าผมก็ต้องตื่นตัวได้แล้วครับไม่งั้นผมจะโดนมันแดก หามันไม่เจอเลยวะ เอ้ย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 นี่แน่ ได้หนึ่งตัวครับ ตรงไหนอีกมันวิ่งไป หายไปแล้ว นี่กูใจเย็นสุดๆเลย เอ้ยไม่ดูได้ยังไงวะ แม่งปลาแม่งโปป้ามเฮ้ย ปลาแม่งโปครับยิงทะลุไอ้เหี้ย นั่นไงโปจริงด้วยไอ้เหี้ยกูรู้นะมึงโปเนี่ยอย่ามาทำเป็นไขสือ ยิงโดนตัวแม่งเลยเฮ้ยแม่งไม่ดูได้ยังไงอะ โอ้โห นี่แน่ เออ ได้สักที2ตัวแล้วครับตอนนี้ ภารกิจเราคือ5ตัว แล้วผมว่ามันต้องเรื่องมากแล้วก็ให้ผมเอา ปลาที่ตัวใหญ่มากกว่านี้แน่เลยวะ นี่เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวครับ นี่ไง yeah ไม่โดนได้ยังไงมันจะไม่โดนได้ยังไง ฮะ โหฉันไม่เข้าใจ ตอนนี้นะครับ เกมแม่งทำผมปวดลูกตาแล้วแต่ตอนนี้ผมต้องรีบๆเล่นรีบๆจบแล้วครับมา อะไรนี่
น่าประทับใจมาก แต่ยังไม่จบ มีงานสุดท้ายรออยู่ ถ้านายไม่ทำถือว่านายกระจอก แต่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลามากนะ หากคุณเต็มใจจะมอบให้ฉันแล้วก็ จงทำซะ จงฆ่านักประดาน้ำ3 คนที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับแก และนำพวกเขามาให้ฉัน
โอ้ย คือตอนนี้นะครับมันบอกว่าเราอะเนี่ยถ้าเราทำภารกิจแค่นั้นมันคงไม่ชำนาญเลยก็ แกจงรับไปซะรับภารกิจใหญ่หลวงไปซะก็คือให้ฆ่าคนว่ายน้ำครับ ไอ้เหี้ยแล้วก็ต้องเอามาให้มันอ่ะ คือเราต้องฆ่าโดยการใช้ปืนยิงเลยอ่ะ อ้ายแม่งเอ้ย กูต้องฆ่าคนกันเองเหรอวะเนี่ย เกมมันบังคับนะครับ เราต้องทำ คนว่ายน้ำฉันขอโทษด้วยแล้วกันนะ ฉันไม่อยากฆ่าแกเลยอ่ะ <laughs> มึงเป็นโดเรมอนหรือไงเนี่ยทำไมมึงย่อส่วนได้ด้วยวะ กูไม่ได้ตั้งใจว่ะกูขอโทษนะเว้ยเพื่อน แต่มีปีศาจอะไรก็ไม่รู้ควบคุมสมองฉันอยู่ ฉันต้องทำอย่างนี้ เพื่อที่จะปลดปล่อยมันออกไป หรือว่าเราต้องการปีศาจตัวนั้นครับเราเลยต้องทำตามมัน อีกคนนี่คือเราหรือเปล่าวะ ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าคือเราหรือเปล่า คือไม่ได้หมายถึงให้ยิงตัวแล้วนะครับคือ หมายถึงแบบเราลงไปในหลุมนั้นอะเพื่อที่จะป้อนไอ้ปีศาจนั่นข้างในเลยอะ อาจจะเป็นไปได้ครับ ฉันบอกว่าให้ฆ่า มันยังให้เราฆ่าอยู่เลยอะแสดงว่ามันต้องมีตัวหลุดรอดอยู่ดิไม่อะไม่ใช่ตัวมันต้องมีคนหลุดรอดอยู่สิ คนดำน้ำอะผมว่าผมวนเฮ้ยเจอแล้วเฮียตกใจหมดเลยสัตว์ตอนแรกที่กูเจอมึง ตูดของฉัน ความรู้สึกมันนี่ น่าทรหดเหลือเกิน
แกได้ทำตามที่ฉันขอแล้ว ฉันดีใจมาก มาหาฉันเดี๋ยวนี้ซะไอเด็กน้อย
จัดไปก็พี่ชาย ผมจะเอาฉมวกไปยิงพี่เลยแหละ เพียวเพียวเพียว ไปครับ <laughs> กูรีบๆขึ้นเลยเนี่ยหัวใจเต้นเนี่ย มา ลงก็ลงเว้ย
ผมจะเอาฉมวกยิงพี่เลยแหละถ้าฉันเห็นแต่ละนัดแกโดนยิงแน่ไอ้ฮาลาก
เออ ว้าว ว้าว Oh, what a bag of shit นี่มันอะไรกันเนี่ย แกมันตัวอะไรกันแน่วะ แกมาบังคับละ อ้าว ภายใต้คลื่นที่ซัด โขดหินที่ขรุขระและทรายที่กำลังพังทลายลง พลัง แห่งความโบราณ และความชั่วร้ายนี้ได้กลืนกินเหยื่อ ของมันเข้าไปอีกตัวหนึ่ง มันกำลังรอ มันหิว อยู่ในท้องทะเล โอ้ ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่า ได้นะครับ ถือว่าได้ แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวมากอะไรขนาดนั้น ซึ่ง แต่ว่าคอนเซปต์มันดูดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กับช่องนี้ด้วย WinKinRice นะครับผม ฝากกดไลค์กับคลิปนี้ด้วย ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แต่ต้องไม่เสียตังค์นะ ต้องไม่เสียตังค์นะสำหรับวันนี้นะครับคือจะลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม เอ้ย ไม่ใช่